สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง โรงเรียน Bannongpai อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรี สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของไตรยางศ์หรือว่าอักษรสามหมู่เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คืออักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะสำหรับอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เด็กๆ ไม่ยากเลยค่ะ นักเรียนค่ะถ้านักเรียนชั้นป สอง พร้อมแล้ว เราไปเรียนเรื่องของอักษรต่ำเดี่ยวกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นรูปภาพรูปนี้ไหมคะ ในรูปภาพรูปนี้ก็มีงูใหญ่หนึ่งตัวนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลย อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่บริเวณวัดนั่นเองนะคะ วิธีการท่องจำค่ะ เด็กๆจำรูปรูปภาพรูปนี้ไว้ให้ดีนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ เขาบอกว่าอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมดแค่สิบตัวหรือว่าสิบพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ ไม่เยอะอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ อักษรต่ำเดี่ยวมีเพียงแค่สิบตัวหรือสิบพยัญชนะไทยนั่นเองนะคะ ได้แก่งองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา แล้วก็ลอลิงนั่นเองค่ะ วิธีการท่องจำอักษรเดี่ยวก็ไม่ยากค่ะ วิธีการท่องจำก็คือสังเกตเห็นจากรูปภาพรูปนี้ละค่ะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อีกหนึ่งครั้งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ซึ่งคำว่า งูก็มาจากงองูนั่นเองค่ะ ใหญ่ก็มาจากยอผู้หญิงนั่นเองค่ะ นอนก็มาจากนอหนูนั่นเองค่ะ ยูก็มาจากยอยักษ์นั่นเองค่ะ ณก็มาจากนอเนนค่ะ ริมก็มาจากรอเรือค่ะ วัดก็มาจากวอแหวนค่ะ โมก็มาจากมอม้าค่ะ ลีก็มาจากลอจุฬาค่ะ โลกก็มาจากลอลิงค่ะ เห็นไหมคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก มีพยัญชนะไทยประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบ ตัวนั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูขวัญก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะจะจำเรื่องของไตรยางศ์หรือว่าอักษรสามหมู่ได้ครบ ทั้งอักษรสูงกลาง ต่ำทั้งสองแบบนะคะก็คือต่ำคู่แล้วก็ต่ำเดี่ยวได้นั่นเองนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ